สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่กีต้าร์นะครับ วันนี้พี่กีต้าร์จะมาเล่นเกมมาริโอในมือถือนะครับ จะไปช่วยเจ้าหญิงได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เอาให้เลื่อนต่อ เราเลื่อนยังไงอะ มันกดตรงไหนอะ ก่อน ตอนนี้พี่ต้องมาเข้าเกมเอาใหม่เลยนะครับ ถ้าได้1 ล้านคะแนนจะได้มา1ตัวไม่คุ้มมาก นี่มือถือจริงๆนะครับนี่ กด เก็บพ่นไฟ เปลี่ยนแทนที่จะเป็นปืนนะครับเนี่ย ดีนะไม่ใช่ปืนอ่ะ โอ้ผิดโอ้เดี๋ยวก่อน ดาวใช่ไหม ไม่ใช่ อยากให้มีดาวจริงๆเลย เก็บ ไม่เคยได้ 5,000 นะครับ เข้าไปได้ข้างใน ตืด ตืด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 1,000 คะแนน แล้วเราก็จะกระโดดยังไงนี่ ทัน เพื่อเรียก มันจะกระโดดถึงไหมนี่ มันควบคุมยากจริงๆนะครับนี่ ขนาดเงินยังเก็บไม่ได้ ไม่กล้ากระโดดนะ อันนี้ยิ่งยากได้ ยิ่งยากกว่าเดิมอีก ยาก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 จริงๆ สาบานนะคะว่ายาก ตัวที่สอง มันกระโดดยากอ่ะ อ้าว เอาตัวให้หมดเลยแล้วกัน3ตัวนี่ ตึ๊ด ตึ๊ด game over เหยียบเหยียบเหยียบ มันค้างจังเลย มันกระโดดยากอ่ะ เกมที่พี่เล่นจะไม่ค่อยเก่งอ่ะ อุ้ยบังคับยากอ่ะตอนนี้ขอบอกเลยว่าการใส่หูฟังนี่มันบังคับยาก ดีนะเขาไม่ทำเป็นปืนอ่ะ เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงดาว อ๋อ ลงไปได้อย่างสบายเลย เออดื้อดื้อ โอ้ โอลี เอานี่คืออะไร เหมือนกับว่าเป็นการปิดเสียงเพลงอะแต่มันกดค้างนานไม่ได้ ใช่เลย ขี้โกงขี้โกงขี้โกงพี่ขี้โกงพี่ขี้โกงพี่มีระเบิด ใครเห็นว่าพี่กีต้าร์ชั่วหรือว่าดีอ่ะเล่นเก่งหรือว่าเล่นไม่เก่งอ่ะ แสดงความคิดเห็นหน่อยอ่ะ เราไงแล้วมันยากเกิน ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้มีใครเล่นหรือเปล่า แต่ที่รู้พี่กีต้าร์ได้เล่นแค่ไม่ถึงปีเองอ่ะ อ้าว ตัวมาริโอหายไปไหน นี่ไง สามารถมุดได้ไหม มุดได้ นี่ไงมุดได้แล้ว วิ่งเลยวิ่งเลย ได้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว slow motion ตามปกติใช่ไหม ตื้อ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 ไม่เป็นไร แก้ไขใหม่ได้นะครับ คิดว่าตัวเองสูงกว่าเพื่อนหรอ มีเห็ดเห็ดเห็ด อุ้ยไม่ถนัดอยู่มันลื่นน่ะ เฮ้ย ว่าแล้วมันมองไม่เห็นน่ะมัน อุ้ย เดี๋ยวก่อนมันจะโรโมชั่น เรียบร้อย มาริโอตาย มีปราสาทคราวนี้ยักษ์และ อย่างนี้จะผ่านได้ไหมเนี่ย ทำไมมันช้าจังอ่ะ ช้ายิ่งช้ายาก นั่นไง เหลือหนึ่งตัวคราวนี้ฉาก game over แน่นอน อ๋อ เราต้องมาข้างล่าง ไม่เกือบ นั่นไง ไม่ผ่านนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเลื่อนมาข้างล่างล่ะ มันต้องกดตรงไหนอ่ะ อยู่นะ มันต้องกดตรงไหนอ่ะ อุ้ยไม่ผ่านนะครับ ไว้ต่อคลิปหน้านะครับ